กล้องแต่กินยาแล้วไหว
ไปซื้อเรื่องฝั่งตรงข้าม
อ๋อเขามาด้วยกัน มาด้วยกันกับน้องใช่ไหม
ขอบคุณครับ Happy Birthday วันเกิดใครครับเนี่ย
วันเกิดป้า มา
วันเกิดใครครับไม่ใช่พี่เอ๋สวัสดีครับพี่
ก็แฟนเหรออยู่
แฟนเมื่อวานจริงตบคุณเฉินยับเลยค่ะ
ไม่เรื่องวันนี้แฟนนี่ไม่เห็นเปิดตัวเลยนะเขาบอกอยู่ว่าเขาคบกับก๊อตเห็นบอกเลย
ไม่ได้คบค่ะ
ยังไม่ได้คบกันครับพี่
จริงกับเบลไม่เห็นต้องเขินเลยพูดกันตรงๆเลยแต่ก๊อตอยู่เขินเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะ
จริงจีบเขาอยู่ค่ะ
อ๋อนี่คือคุยกันอยู่เหรอใช่ไหม
ใช่ครับกำลังคุยกันอยู่ครับพี่
เพจหมดเพจเอาดี
ดูใจค่ะดูใจอยู่ค่ะ
โก้มาคันนี้ดิโก้
ครับผมดูใจอยู่
เฮ้ยอันนี้คือแบบว่าก๊อตพูดกับปากเลยนะตอนแรกพี่ไม่เชื่อแต่ว่าก๊อตพูดกับปากนี่พี่เชื่อนะ
รูปในใต้
จริงจ้าให้เขาพูดอ่ะ
โก้เล่นอยู่อ่ะไม่ได้เหมือน
ปลาบนไหล่กูปะ
พี่ไม่รู้ว่าคุณเฮ้ยเสียงใครว่าเห็นปลาบนไหล่วะ
สวัสดีครับ
คนเอาดีครับเอ้ยสวัสดีครับชาลี
สวัสดีครับ
เห็นปลาบนไหล่กูปะ
ใช่ไหม
โอ้ยมาเต็มชุดปลาไม่ว่ามีแมวที่พื้นด้วย
ปลากูเนี่ยชื่อกาโฮมันกำลังโต้คลื่นอยู่
โอ้โหแสดงว่าโมเดลนี้นะเป็นคนออกแบบคุณดูทรงละ
ไม่ใช่
มีชื่อด้วยเป็นปลากาโฮ
ถูกหมายถึงปลากาโฮที่ว่านั่นหมายถึงอีจริง
ว่าแล้วต้องมีชื่อกูโผล่มา
มึงรู้ป่ะไอเฉินมึงโชคดีมีบุญมากเลยนะ
ครับ
ที่มึงได้สนทนากับดารา
อย่าบอกนะว่าคือจิงกาเบลครับ
เอาอีกแล้วไอ้แก่เอาอีกแล้วนะ
เอา
อ๋อคือจิงกาเบลเขา
เดี๋ยวพี่มานะพี่กลับแลนด์แป๊บนึง
เป็นเน็ตไอดอลยุคเก่า
โอ้ย
เชื่อลองถามเอง
แป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่มา
จริงๆครับคุณจิงกาเบลคุณจิงกาเบลเป็นเน็ตไอดอลยุคเก่าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
คุณจิงกาเบลอยากเขินเอาดีเล่าให้ฟังได้ไหม
ไม่ได้เขินค่ะ
เออเดี๋ยวไหนก็
จริงไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลค่ะจริงเป็นของคุณก๊อต
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าอันนั้นรู้ว่านั้นรู้เดี๋ยวเรื่องจีบกันค่อยว่ากันแต่หมายถึงว่าคุณจริงคุณจิงกาเบลเป็นเน็ตไอดอลยุคเก่าเหรอ
ไม่ใช่
ก็เล่าให้ฟังเลยดิ
ไม่ค่ะ
เอ้ยดีเร็วเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่นะไม่มีอะไรเลยค่ะ
เอ้ยถ้าคุณจริงเล่าให้ฟังผมจะไม่บอกเรื่องวานที่คุณจริงกับผมแล้วกัน
ไม่ค่ะเมื่อวานคุณแพ้จริงยับเลยนะคะ คุณเพิ่งมาจริงเพิ่งมาแพ้คุณแบบไฟหลังๆค่ะแต่ว่าแรกๆจริงชนะตลอดเลย
ไม่ก๊อตคือปัญหาคือ นี่ฝากเรื่องหนึ่งเรื่องเองกำลังคุยเขาอยู่อะไรเงี้ยเองสอนเรื่องไม้เขาหน่อย
โอ้โหมาดิมาแก้มือดิมานี่ดิ
พี่ตีเขายับทุกวันแล้ว
มาค่ะมาค่ะมาแก้มือไม่ค่ะพี่
คุณเดี๋ยวเสียหน้าคุณเก็บไม้ได้ป่ะ
ไม่คุณ
เขาคุยกับก๊อตอยู่ด้วยพี่ก็รู้สึกไม่ดี
เมื่อวานจริงชนะเยอะมากค่ะ
คุณพอแล้วเดี๋ยวอายเขา
แต่คุณจริงกันไปว่าเขาชนะพี่เยอะจริงน่าจะสกอร์มาเมื่อวานเล่นกันก็ได้ประมาณ8-3มั้งเยอะ
ไม่
เขา8เหรอ
ที่8เขา3
ไม่ค่ะพี่เพิ่งมาชนะตอนแบบจริงเหนื่อยจากเล่นร้านมาแล้วค่ะแต่ตอนแรกๆพี่แพ้แบบจริงยับเลยค่ะตอนนี้พี่มาโชว์ความลื่นนะคะ
เอายังไงเนี่ยพี่ลื่นด้วยเหรอ
แต่ที่อาจจะที่เห็นว่าก๊อตอยู่นะพี่ไม่อยากทำร้ายเขาเนี่ยมันดูไม่ดีไงมันเดี๋ยวหาก็ถามว่ามันอย่างงี้มันก็ไม่ควรนะพี่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีไง
คุณก๊อตคุณไม่เชื่อจริงหรอ
เชื่อเขาเถอะก๊อต
ผมเชื่อคุณก็ได้
เพราะล่าสุดขนาดเมื่อวานมันวินท้ายวินท้ายกันไปเรื่อยๆจนจะตี 2อ่ะ
ไอ้
วินท้ายวินท้าย
ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ มาชนะอันเนี้ยคือจบเลยค่ะไม้เดียวคือจบมาคุณเชิญมา คุณพูดอย่างเงี้ยจริงเสียนะคะเนี่ย
เอาละผมจริงคิดมากนะ
เก็บไม้ดีกว่าคุณ
รู้แค่คุณจริงกับผมแล้วก็ก๊อตเองสามคน
คุณจริงชนะค่ะ
มันก็เล็กน้อยน่ะเรื่องแพ้ชนะจะไป
ใช่เรื่องแพ้ชนะคุณจริงเลยแล้ว
ไม่แต่พี่เฉินนะพูดว่าจริงแพ้ยับป่ะ
ไม่คือคนเราก็มีวันแพ้ก็ชนะถูกไหมล่ะแต่ว่าผมชนะกันนั่นเอง
เรียกเก่งอะไรนักหนาจริงฮะ
สงสัย
ก็แพ้อยู่แค่คนเดียวป่ะ
ไข่แดก
พี่ไอ้ก๊อตเลยนะเว้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
หนูแพ้ก็ได้
ได้ครับ
หรือมึงอยากชนะล่ะ
แต่ว่าก็หนูแพ้แค่เขาไม่ได้หรอหนูก็ชนะพี่เขาอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้โห
มึงคิดว่ามึงเป็นดาวประดับฟ้าเหรอ
โอ้โห ไม่คือคุณจริงเขาไม่ได้แพ้อะไรผมขนาดนั้นหรอกครับนะ แค่โดน8-3 8-2เลยครับ
ไม่ค่ะแค่รอบ
ก็สูสีแหละครับ
พี่ไม่นับรอบแรกอ่ะรอบแรกหนูชนะพี่เยอะมาก
ตีไปแล้ว
เราวอร์มให้แล้วเราวอร์ม
ตีไปแล้วได้อะไร
ก็พี่เฉินนะชอบมาล้ออ่ะ
ล้ออะไรมึง
ล้อว่าแบบเขาชนะจริงอ่ะ
เอาเสียงดังขู่อีกแล้วเอาอีกแล้ว
มันก็พูดตอนนี้เหรอ
คือตอนคุณจริงตีผมนะคุณจริงก็พูดแบบเดียวกันพูดไม่เลิกอ่ะ พูดอย่างเงี้ยไม่เลิกอ่ะ
เราจังหวะเราต้องทำ
คุณเป็นแบบนั้นเหรอ
นะคะ ไม่ค่ะ
ไม่ครับเป็นอย่างนั้นแหละพูดความจริงเถอะ
คุณเชื่อคุณเฉินเหรอคุณเฉินกำลังปั่นนะรู้หรือเปล่า
คุณจะไปทับถมคนอื่นที่แพ้คุณได้ยังไง
จริงไม่เคยทำพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะจริงโอตลอดเลยเหมือนที่จริงชนะคุณจริงก็โอคุณนะ
เป็นการโอบปลอมมาก
คุณพูดอะไรเนี่ย คุณชนะผมตอนไหน
เอออะไรเนี่ยอะไร
ก็ชนะ2-1ค่ะ
อันนี้คุณพูดไปเรื่อยแล้วนะอันเนี้ย
เอออะไรอันนี้ข่าว
เริ่มพูดไปเรื่อยแล้วนะ
ทุกคนไม่มีคนยอมรับความจริงเลย
พี่ว่าข่าวเริ่มมั่วไปเรื่อยแล้ว
รถไปแล้ว
อ้าว
เออเขาลบรถ
พี่ฝั่งข้างนอกสุดเลย ฝั่งริมเลเลย
พี่ก้อนครับ สองทุ่มครึ่งใช่ไหมครับพี่
เออสองทุ่มครึ่ง
โอเคครับพี่
ไปสองทุ่มครึ่งนายอย่าลืมนะ
ตายแล้ว
งานเย็นไหมฮะไม่งานเย็นเดาไม่รู้
พี่เฉินกินข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วครับคุณจิงกาเบล
ดีออเดอร์อะไรเนี่ยมาจากไหน
กินแล้วค่ะ
คุณจิงกาเบลทานข้าวยังครับวันนี้
โจแล้วยี่ยวนเราอ่ะ
ทานแล้วค่ะ
ได้
ไม่จะบอกว่ากูจะใช้นะ
ว่ายังไม่ทานเลยว่าตีให้แบบสกอร์ไข่ได้กินไข่เพิ่มเข้าไปอีกกลัวจะอินแน่น
แฟมิลี่เทโพ
เนี่ยก็เป็นส
แฟมิลี่เทโพ
มันก็แซวหยอกล้อไง
ถามว่าถาม
คุณโอ้หน่อย
อยากเข้าว่าแฟมิลี่
ไม่เป็นไรเลยคุณ
ก็เมื่อวานโดนตีไงก็เขาบอกอยู่ว่าเขาตีชนะจริงนะ
คุณแพ้มันก็แพ้บ้างไม่เป็นไรหรอกแต่ยับหน่อยก็
แพ้ไงคะแต่ว่า
ก็แพ้ยับ
ส่วนแพ้แต่ว่าจริงโดนตีมา
ก็โดนไป6-0เองก็โดนตีไป6-0เอง
อะไรนะคะ
แค่แพ้เรื่อยๆเองแพ้หลายๆวัน
ไม่ใช่60พี่อย่ามั่ว
3-0บ้า6-0มากก็แพ้เรื่อยๆแพ้จนต้องขอแก้ทุกวันเอาหน้าไม่เป็นไรหรอกกูจริง
นี่อย่าลืมพิมพ์
คุณไปตามขอแก้เขาด้วยเหรอเนี่ย
คุณจริงก็แค่เป็น DW LADY ที่คัดมาผ่านจากคนแบบโอ้เป็นร้อยพันคนเพื่อมาเป็น25 คนแล้วก็โดนผมตียับกันเลย
แล้วทำไมคุณ
อย่างนั้น
ไม่เป็นไรค่ะจริงยอมให้คุณทับถมจริงค่ะ
คุณจริงคือหญิงแกร่งนะครับแต่แค่โดนผมตียับกันเอง
ไม่ว่าไม่
ไม่ค่ะค่ะก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคุณมันแพ้ชนะปกติ
เคลียร์เลย
ก็แบบนี้แหละ
ถ้าสมมติว่าจริงแพ้คุณจะชอบ
เบาน่าจะเป็นอะไรของเพิ่มว่าดังไหมครับ
คุณจะแพ้คุณชนะเดี๋ยวมันเรื่องนี้ได้ไงคุณ
นี่มันไปอยู่ตรงนั้น
เอาไม่จังหวะชลมุนเคิร์มหรอ
มันไปจบตรงนั้นได้ไงวะไม่ผมไม่สบายผมเจ็บคอมันมีเสลดอะ
อาศัยชลมุนนะเนี่ย
มันมีเสลดจากคอ
มึงโดนเพื่อนกูเตะหน้ามึงไม่เข็ดใช่ปะ
อันนี้นะครับเอาเข้าระบบรถลอยไอ้ลบรถออกมาเพราะว่าทีนี้คุณจริงจะได้แบบว่าไม่ต้องเอาตัวไปหลบตัวรถได้แล้วไงเวลาตัวกันอะไรเงี้ย
เนี่ยคุณดูพี่คุณไม่หยุดน่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยก็คุยกันดีๆถูกไหมล่ะ
อะไรไอ้ต้าอะไรชุบอยู่ชุบอยู่อะไร
เอ้าคุณ
เฮ้ยมึงทำทำไม มึงทำทำไมวะไอ้แก่ ยาวไฮไฟมึงทำทำไม
ได้ครับได้เสียงคนอื่นเขาดังกว่าผม คุณจริงครับโอ้ยตูนหก
มาค่ะเรามาตรงนี้แล้วค่ะ
คุณจริง
นี่เสียงอะไรวะครับนะ
มาค่ะหยิบอาวุธมาค่ะ
คุณจริงแพ้ผมตูนหก
มันยอมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเมื่อก่อนมันเป็นดารานะเว้ย
ก็ผมโดนแทงได้คนจริง
มึงรู้ปะเนี่ยไอ้ก๊อต
เรื่องนะนี่ผมไม่รู้เรื่องนะครับเรื่อง
รู้เนี่ยผมเคยได้ยินอยู่ครับนะใช่ไหม
ไอ้จริงอ่ะมึงบอกไปเลยบอกไอ้เฉินไปเลยว่า
เอาจริงเล่าเรื่องนี้ผมฟังก่อนดิเล่าเรื่องนี้ฟังก่อน
ไม่มีอะไรค่ะจริงเป็นไอดอลยุคเก่าค่ะ
นี่เหรอเล่าฟังดิคือมันเป็นยังไงคือมันที่มายังไงครับ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
จริงเล่าให้ฟังก็ดีโหจริงๆแต่แล้วเล่นกันมาทุกวันแล้วมาขอเล่นทุกวันแล้วถึงเวลามีเรื่องอย่างนี้ไม่เล่าให้ฟังเลย
ไม่มีอะไรค่ะเป็นอดีตนะ
เล่าฟังหน่อยสิคืออะไรเล่าหมายความว่าไง
อ๋อ <laughs> ตลกค่ะพูดไปแล้วตลกปากตัวเองค่ะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งเล่าหน่อยเรื่องโจ๊ก
ก็แบบว่า
อันนี้สัญญารู้แค่เราสามคนนะ
แบบว่าสมัยก่อนจริงค่ะ ก็แบบว่า ในไอดอลยุคเก่าค่ะ
คือยังไงหมายถึงว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงไม่เข้าใจ
ไม่มีอะไรค่ะมาแก้มือค่ะเร็วมาเร็วมาเร็ว มาสิ
จะพูดก็เล่าฟังคนดีก็จะโอ้โหจะ เจอหน้าเจอหน้ากูจะตีกูอย่างเดียวไม่เคยคุยกับกูเลย
พี่น้องคู่เนี้ยใครเจ๋งกระเด้งมาเถอะมา
เดี๋ยวกันแล้วก็แต่เจอหน้าคุณจิกาเบลนะพี่รู้จักแค่ชื่อเขาแล้วก็มาตีกูอย่างเดียวไม่เคยคุยตาทุกเดียวแบบ
เอางี้ ก่อนที่คุณจะทำพี่เฉินนะคุณผ่านผมก่อนด้วย
ก็อย่าพี่ก็อย่าพี่
ที่โดนไปรอบนั้นคือไม่เข็ดถูกไหม
ก็รอดูแล้วกันก็รอดูก็รอดูอย่าให้เองต้องทะเลาะกับแฟนเลย
เอาเลยพี่ ผมจะดูพี่ตรงนี้ ใช้โทรศัพท์ซูม
โอเคไหมก๊อตแบบเนี้ย
สวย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 
โอเคไหม พอแล้วกัน
อย่างนี้ต้องปล่อยคาใจนะต้องปล่อยคาใจนะอย่างนี้ต้องคาใจนะ
พี่ พี่ไม่อยากทำอย่างนี้เลยก๊อตพี่ขอโทษนะก๊อตนายมันก็เขาก็เป็นคนที่กำลังคุยเองด้วยพี่ขอโทษจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เขาจะได้
พี่รู้สึกไม่ดีเลยอะ
เอ้ย
พี่ไม่เอาดีกว่าพี่ขอไม่ตีแล้วว่า
เอาใหม่เมื่อกี้พี่เฉินดึงเปีย
พี่ขอไม่ตีนะก๊อต
ไม่เอาไม่สนไม่เอาไม่หยุดด้วย
พี่ดีดี
พี่รู้สึกไม่ดีจริง
ทำอะไรผมรู้สึกไม่ดีเวลาพี่ตีเขา
ยืนยันเลยผมรู้สึกไม่ดีจริง
อะไรนะมันมีแพ้ชนะ
คุณมาแก้
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้สึกไม่ดีจริง
ไม่เอา เราตี
คุณเหรอก็คนดูให้มันเรื่อยๆใช่ครับผมรู้สึกไม่ดีจริง
คุณคะมาเร็ว
แฟชั่นใหม่
ไม่เอา
คุณคะมา
ไข้แดกดูติดไข้หวัดภาษาเลยแหละไอ้เหี้ย
น่ารักทั้งสามตัวเลย
ผมมาฆ่าเขากินเอาน้ำเขากินแล้วเหี้ยติดไข้เหรอว่าบางที
โอ้โหครับไม่เป็นไรนะแพ้
น้ำแก้วเดียวกัน
เองแค่แพ้
แค่แพ้
มันเป็นอะไร
แค่แพ้
ยับทำไม
แค่แพ้ผมเองอะ
เอา
คุณจิน
คุณจะเกเรสิ
แค่แพ้ผมเองอะ แพ้ผมเองเหรอ
ที่เพจเนาะ
คุณดูพี่คุณร้องหยุดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม้อ่ะไม้มันมีแพ้มีชนะแต่คุณแค่แพ้พี่เฉิน
ครับแค่แพ้ผมเองฮะ
งานเยอะงานเยอะ
คุณดูดิเขาไม่หยุดอ่ะ
ผมก็พูดดีๆดิฮะ
คุณเขาหล่อ
มันก็ธรรมดาคุณมีแพ้มีชนะแต่แค่คุณแพ้พี่เฉิน
ก็ใช่ไงคะจริงไม่เคยแพ้จริงมาแพ้ได้ยังไงต่อหน้าคุณด้วย
เอายาเดี๋ยวขึ้นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรเลยนี่
ถ้ามันปวดหัวแล้วขึ้นไปเอายามากิน
ขอแก้ได้ไหม พี่เฉินคะขอแก้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ขอแก้ได้ไหมอ่ะ
ผมทำไม่ลงครับสกอตอยู่ตรงเนี้ย
ใครที่ไหน
ถ้าสกอตไม่อยู่ผมจะได้แหละแต่ว่าสกอตอยู่มันผมรู้สึกไม่ดีจริงครับคุณจริง
ที่พี่เฉินเขาตีไปเขารู้สึกผิดไปคุณแล้ว
ใช่ครับ
รู้สึกผิดเรื่องอะไรคะ
มัน
ผมยืนอยู่คนนี้
ใช่ครับสกอตอยู่ตรงนี้นะยังไงสกอตก็เป็นน้องผมเป็นคนอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนะคุณจริงเข้าใจไหม
อ้าวแล้วคุณตีกับจริงแล้วเกี่ยวอะไรกับคุณก๊อต
ก็คุณจริงก็เป็นอนาคตจะเป็นแฟนของสกอตหรือเปล่าเขายังไม่รู้ถูกไหมล่ะครับตอนนี้คุยกันอยู่
ใช่ค่ะก็ยังไม่ได้เป็นนี่ถูกไหมล่ะก็อย่าไปกลัวมา
ไม่ได้พี่เอาใจครับไม่ดีผมรู้สึกไม่ดีคุณจริง
เป็นไงวะเนี่ย
ใจร้ายว่ะ
เอาหน้าแค่แพ้เองเหรอ
ไม่เอา
คุณจะร้องไห้ทำไมล่ะคุณแค่แพ้ไม้พี่เฉินเอง
แค่แพ้ผมเองเหรอ
คุณดูเขาจะร้องจริงไม่หยุดนะคุณให้เขามาแก้กับจริงเถอะเนาะถือว่าขอ
จริงๆก็ถามผมนับได้นะคนที่แพ้ไม้ผมอ่ะมีคุณจริงมีอนาสองคนเลยครับ
ตกใจหมด
โอ้โหทุลหก
เดี๋ยว
ใครอ่ะ ใครอะ
พี่ดำสวัสดีพี่ พี่ดำสวัสดีครับ
เออวันนี้ด้วยเนาะ ฮะ
พี่เฉินพี่ตื่นเมื่อกี้คนข้างๆก่อนพี่พี่เฉิน
ไอ้เหี้ยนี่มันใครเนี่ย
มึงดำตอน
มึงหน้าเหมือนเพื่อนกูเลยมาได้ไงเนี่ย
เพื่อน
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะกูรู้ละ
เสียงเด็กจนหน้าหยิกเกงในเลยมึง
มึงจำกูไม่ได้เลยจริงๆเหรอวะเฉิน
จำได้กูจำมึงได้แหละแต่เสียงมึงเด็กจนหน้าหยิกเกงในมากเลยอะ มึงดูอ่อนวัยลงเยอะ
แค่ทิ้งมึงมาทำแก๊งมึงลืมกู
มึงคุยกับใครเนี่ยกูแถวนี้ ไม่มึงคุยกับใครกูแถวนี้ กูแถวนี้มึงคุยกับใครเนี่ย
เพื่อนพี่เฉินเหรอคะ
มึงเป็นอะไรวะมึงโอเควะมึงพูดใครวะ
คุยกับใครวะ
มึงคุยกับใครวะ
นะทำหนึ่งนะ
ตอนแรกมัน
พี่ดำพี่พวกเราอยู่นี้พี่
หน้าตามันคล้ายเพื่อนพี่แหละพี่ว่าอาการน่าจะไม่ใช่
พี่มาเพราะว่าก๊อตบอกพี่ว่าวันนี้คุยกับน้องพี่เลยเข้ามา
รู้ข้อมูลซะด้วย
ทำอะไรพี่ดำ
พี่คุณก๊อตเหรอ
อ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ดำ เสียงพี่แปลกไปเยอะเลยนะพี่ อ๋อเป็นหวัดเนาะ อ๋อ on tour อ๋อเป็นหวัด
ดูกันเขินนะพี่ดำ
ดูแลสุขภาพด้วยนะพี่
แต่ไม่ดูคนเขินนะ
ไหนๆก็มาแล้วก็ทางนี้ดิพี่ แต่งมาซะขนาดนี้พี่
เอ้แฟชั่นเหรอแฟชั่นน่าใช้เหรียญนะ
แต่งมาซะเต็มยศมึงหันมองใครนะ
เฮ้ยดำ
ครับครับ
เขาโกรธอะไรคุณเฉินหรือเปล่าเขาไม่คุยกับคุณเฉินเลยอะ
มันอาการไม่ค่อยดีตัวนี้ป่วยจิตอะ
ไอ้ที่นี่มันกินแดกกูต้าบอกว่าทำไมมันขาวขึ้นวะ อะไรนะ มันป่วยอะไร โควิดอะไร
พี่ดำเปิด normal หน่อยพี่
เพิ่งบอกว่าเป็นเอด
มันมีข้อมูลด้วยมีข้อมูลมันมีข้อมูลด้วย
ว่านี่มันตัวปลอมมากนะ
ไอ้เหี้ยนี่ดูเยอะไอ้เหี้ยนี่ดูเยอะนะ
ผมเพิ่งกลับจากบึงกาฬนะ
อะไรนะ
เพิ่งกลับจากบึงกาฬนะ
บึงกาฬที่อะไรมันนอนอยู่บ้านวันนี้
ก็ผมเพิ่งถึงนะผมก็เข้ามาเลย
เมื่อวานกูเห็นมันก็อยู่บ้านนะ
เพื่อน ไม่ใช่งั้น
จะรีเลยครับ
ร้องเพลงเพราะเกิน
ฮะ เพลงไหนอะพี่
ป้าป้ามามา ดีดีเฮ้ยคนนั้นใครอ่ะคนใหม่ใช่ไหมร้องเพลงเพราะเลยว่ะ
หลงนักซี่เท้าไฟ
เฟียวเอามาทำเพลงบ่อยๆดิ
เสียงมึงเป็นไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเจ็บคอเป็นไข้แหลกอะดิ ติดไข้นุ่นเนี่ยเจ้านู้นไงพากูซวยอีก
อะไรของมึง
แล้วกูเจ็บเลยตอนนี้หายแล้ว
ทั้งหมดเลย
กินยามาแก้ปวดหายเนี่ย
ได้กินเมื่ออยู่ก็หายแต่เมื่อวานมีเจ็บ
ไปดีกว่าน้องประชุม
สักที่ดิ
เอ้ยสุดเวลามันทำได้เท่าไหร่อะตอนเนี้ย
ไม่เจอมึงไปไหนอ่ะ
กลับเล่นมันสุสานกลับเล่น
เอ้ยเวลาเท่าไหร่อะเวลาขับขี่มึงเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
บักตู้พี่
อะไรนะ
เวลาขับขี่มึงทำไปเท่าไหร่อะ
สาร
ตอนเนี้ย
นอนอยู่2-3 คน
สรุปแล้วเท่าไหร่ละ
เอพี
พี่ดำขึ้นรถครับพี่
ไม่ใช่ที่มึงขี่อะเวลา
เรื่องไม่ได้ไง
ถึง25ป่ะ
พี่เฉินสวัสดีครับ
25ยังสวัสดีครับ
259แต่เบ258
พี่ก๊อตสวัสดีครับ
สวัสดีไป
เบเร็ว
อะไรเกี่ยวครับเนี่ย
ชุบด้วย
ไอเบ258มึง259
มาหานะ
อ๋อ
วันที่หนึ่ง
ยี่ตากันศูนย์ศูนย์หลัก 0.0 วิเลยวะ
แต่งตัวเท่ขึ้นนะครับพี่
ห่างกันหนึ่งวิ
วัยรุ่นปะ
เชี่ย
ช่วงนี้หล่อ
สัตว์
เหมือนมีความรักใช่ไหมก๊อตอะ
ครับผม
ช่วงนี้หล่อขึ้น
ขอบคุณครับที่ชม ไม่ดูตัวเองเลยนะ
ทำไมคนนี้เขาแต่งตัวเหมือนพี่เลยพี่ก๊อต
อ๋อ
เออ
คุณเล่นลูกครับ
เสื้อตัวเดียวกันเลย
ครับชื่ออะไรครับ
คุณ
ว่าไงน้องไป
นี่คุณพูดน้องไปดีดีทำไมคุณทำเสียงเข้มใส่น้องไปอ่ะ
ไม่ว่าไงคะน้อง
ไปเหมือนโดนยาพิษเหรอเมื่อกี้
แค่กับคุณน่ะ
ไอเหมือนโดนยาพิษเหรอ เหมือนไปโดนยาพิษอ่ะพี่ดูแล้วเมื่อกี้
เธอมันตีตม
ผมน่าต้องเปลี่ยนสรรพนามไหมครับพี่ก๊อต
ไป
จะเป็นลุงก๊อตป้าจริงหรอครับอันนี้
ไอไปกูไม่เคยเจ็บอะไรเท่ามึงเคยคนเรียกเลย
คุณจัดการนะเรื่องนี้ไล่คุณจัดการนะ
ใครกูไม่เคยเจ็บเท่านี้มาก่อนเลยนะ
แล้วให้คุณจัดการนะ
พี่ก๊อตครับพี่จะโอ้หล่อเท่เสมอครับพี่ผม
กันคมมากเลย
ก๊อต
ไปประชุมแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไปประชุมแก๊งก่อน
โอเคไปเจอกัน
โอเคครับพี่ไปประชุมก่อนครับพี่
ได้เลยก่อนเจอกันน้องแล้วก็มา
ครับ คุณ
เป็นอะไร
ก๊อตพี่ก๊อตอย่าทำแบบนั้นเลย
คุณ อย่าไปอย่างนั้นสิคุณแค่
ค่ะ
คุณแพ้พี่เฉินเองคุณ
แค่แพ้เองครับ
คุณไปประชุมก็ได้ค่ะเดี๋ยวจริงเลี้ยงพี่เฉินให้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณจริงแค่แพ้ผม06เอง
เดี๋ยวจริงเลี้ยงพี่เฉินให้ค่ะคุณไปเลยจริงเลี้ยงไหว จริงเลี้ยงไหวค่ะ
แค่คุณแพ้พี่เฉิน
โอ้ย โอ้หัวได้ยังไงเนี่ย โดนหัวได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไปเอดีแล้วครูทรงฮะ ก็300 <coughs> โอ้ยมันคอ <coughs> ไม่โควิดครับไม่โควิดไม่โควิดไม่โควิดผมตรวจแล้ว
ไงดีคะแก้ไหม
อย่าใช้คำว่าแก้ไม่ได้ผมนำอยู่1-0
อ่ะไม่นะคะนี่คือ1-1แล้วนะคะ
เมื่อกี้ยังฟักไม่ได้ฟักเลยฟักไม่ทันเลย
มา
เอาไม่เอาละ1-0วันนี้พอดีกว่า
อีเทอร์ยักษ์2 นาทีนะ
อ่ะมา
แล้วคุณทำ
ไม่ผมไปพัทยาฝนตกครับ
น้องคุณจริงอุตส่าห์วาดไว้ว่าจริงเป็นผู้หญิงที่เก่งกาจมากอุ้ยไม่เป็นไรค่ะ
ไม่หรอกผมไม่สบายเพราะว่าไปพัทยานะ
ไปเลยระวังระวังมีคนเกาะรถไปค่ะขับรถออกไป
โอเคครับ
คนหรือตัวอะไรนะเกาะรถไปด้วย
สวัสดีครับพี่เฉิน
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะหลบนิดนึงนะพอดีพี่อยากหาว่ารังแกป้าเขา
ก็เท่าไหร่นะคะเมื่อกี้
ไม่ตาย เสียสไลด์ดิ ท่าเดิมเลยด้วย
เท่าไหร่แล้วคะ
เฮ้ยท่าเดิมเลย
เท่าไหร่แล้วนะคะพี่เฉิน ว้า อดเอาไปโม้เลย
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะคนยิงน้ำอยู่คนยิงน้ำอยู่2-1ถูกไหม
ไม่ใช่ได้3-1แล้วปะคะ
ได้มา3-1
ค่ะ
ไม่ง
อย่างนึงก็มาเพื่อนอีเธอ
ได้เพื่อน รอตัวไป เดี๋ยวไปอีเทอร์ก่อนรอตัวไป
หลุดไปเล่นที่ไหนกันนะนานกิจเหรอ โดนใคร
เออบัมน่าจะรีบลาบัมไม่รีบก็ชอบตาย
มากเลยเลี่ยมมึงยอมได้ยังไงเนี่ย
อะไรเพื่อนอะไรวะ
เปล่าแซวน้องเล่นเฉยมันโดนถูกแล้วมันโดนลานกิจ
โดนลากิจใครวะ อ๋อหมายถึงว่าเล่นลากิจโดนไอ้นี่โดนเสียบู ที่พากูเล่นกีฬาสีปะเนี่ย ไอ้เหี้ยคนขับแคสเหรอวะ